สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อเตรียมต้อนรับข่าวดีที่รอคอยที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ Hierophant 2ถ้วย 8 ไม้เท้านะคะ Queen of Swords Hangman 8ถ้วยนะคะ Fool 4ถ้วย Strength แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่เดทนะคะ เป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะอวยพรอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จตามที่หวังนะสิ่งที่คุณได้อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะสำลิดผลแล้วก็ได้นะคะ หรือเรียกได้ว่านะช่วงนี้ยิ่งมูยิ่งปัง แต่มูแล้วเราก็ต้องขยันด้วยนะต้องลงมือทำต้องไขว่คว้าแสวงหา แล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จนะอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะนะก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับคำอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมากำลังจะส่งผลดีแล้วก็ได้นะคะ แต้มบุญนะที่คุณสะสมมาเนี่ยก็กำลังจะหนุนดวงทำให้คุณทำอะไรก็ตามนะมันดูราบรื่นไปซะหมดเลยนะคะ ปัญหานะก็รับการแก้ไขเอาตัวรอดได้ อะไรที่มันติดขัดมันก็ผ่านได้แบบสบายๆนะทุกสิ่งทุกอย่างมันดูลงตัว มันดูดีไปซะหมดเลยนะคะ บทจะดูดีมันก็ดีแบบเกินคาด ดีเกินความคาดหมายนะก็เป็นดวงชะตาที่กำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ซึ่งมันก็มาจากการที่เราคิดดีทำดี และพูดในสิ่งที่ดีนั่นแหละนะคะ เราทำดีย่อมได้ดีเสมอ แต่ถ้าทำสิ่งไม่ดีอะไรไว้นะเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ รวมถึงคุณจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆ เหมือนเราอยากจะไปพึ่งพาใคร จะไป ให้ใครช่วยเหลือเนี่ยก็มักจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปขอความช่วยเหลือใครเราลองแก้ไขปัญหาที่เราเจอเนี่ยลองแก้ไขด้วยตัวของเราก่อนนะคะถ้าไม่สามารถแก้ไขได้นะเราค่อยไป ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นซึ่งมีคนรอบข้างเนี่ยพร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณอย่างเต็มที่นะคะหรือใครก็ตามที่หยิบยื่นมิตรภาพดีๆให้กับเราก็ขอให้น้อมรับไว้เพราะว่าโอกาสในภายภาคหน้าอาจจะมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมี connection ที่ดีต่อกันก็ได้นะคะนะรับไปเถอะคนที่ดีดีมาเราก็ดีตอบแต่ถ้าไม่ดีมานะเราก็ไม่ต้องไปสนใจ no สน no care นะคะไปมุ่งมั่นนะกับสิ่งที่มันจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเราดีกว่านะคะเป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดด้วยนะโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานนะคะงานที่มันติดขัดมีปัญหาคาราคาซังนะสุดท้ายแล้วคุณก็ทำจบได้นะทำสำเร็จซะด้วยนะคะแล้วก็จะมีพวกงานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะแทบจะไม่ค่อยได้พักนะคะแล้วยิ่งช่วงนี้นะความโดดเด่นในเรื่องของความสามารถเนี่ยก็เป็นที่เลื่องลือมากนะค่อนข้างจะ มีแต่คนอยากจะมารู้จักกับเราอยากมาร่วมงานกับเรามากขึ้นนะก็มีคนเล็งเห็นในศักยภาพของตัวคุณมากขึ้นด้วยนะคะอาจจะได้รับตำแหน่งงานที่สูงขึ้นได้รับความไว้วางใจรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็หยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเราเมตตาเราส่งเสริมเราบางทีความสำเร็จเนี่ยโอเคแต่ว่ามันก็มาจากตัวเราส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังคงต้องได้รับความส่งเสริมนะคะจากคนรอบข้างนะจากหัวหน้าจากเพื่อนร่วมงานของเราก็จะทำให้คุณโดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังเอาไว้ก็ได้นะคะแล้วก็มีดวงของการได้รับของขวัญล้ำค่าด้วยนะได้รับของขวัญจากคนใกล้ชิดจากคนที่คุณมีความสัมพันธ์ดีด้วยนะคะนะอยู่ๆก็อาจจะมีคนให้สิ่งของเราแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้อาจจะเป็นเนื่องในโอกาสวันเกิดวันขึ้นปีใหม่นะคะหรืออยู่ๆนึกอยากจะให้ก็ได้นะก็มีเรื่องของสิ่งดีๆของขวัญล้ำค่าหรืออาจจะเป็นทรัพย์สินมีค่าที่คุณจะเป็นเจ้าของก็ได้นะคะก็เป็นดวงชะตาที่กำลังจะได้สร้างรากฐานชีวิตที่มีความมั่นคงแบบยั่งยืนยาวนานด้วยนะคะก็มาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเองแต่ว่าทำงานหนักนะคะก็อาจจะต้อง ระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะบางคนไม่สบายก็มาจากงานที่ทำนั่นแหละนะคะนะงานในลักษณะของอาจจะเป็นงานแบบเข้ากะนะคะทำงานตอนกลางคืนนอนกลางวัน หรืองานที่อาจจะต้องยืนทั้งวันนะคะนั่งทั้งวันก็ได้อาจจะมีแบบว่าปวดตามเนื้อตามตัวหรือมีเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบอาจจะด้วยยกของหนักหรือออกกำลังกายผิดท่า ออกกำลังกายมากเกินไปนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาบาดเจ็บบ้างนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะพักผ่อนน้อยนะ ภูมิตกก็ไม่สบายได้ง่ายเหมือนกันนะ เราทุ่มเทกับการทำงาน เราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนบ้าง การนอนหลับในยามค่ำคืนนะคะ ก็นอนให้เพียงพอ เพราะว่าเป็นช่วงที่ร่างกายมันได้พักผ่อน มันได้ฟื้นฟูนะ พอเรานอนเต็มที่ตื่นเช้ามาก็จะมีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะ พร้อมที่จะรับมือกับในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะ พักผ่อนเพียงพอมันก็สมองมันก็โลดแล่นนะคะ ทำงานให้มันมีประสิทธิภาพด้วยนะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ คุณนะคะจะได้รับชัยชนะจากการแข่งขันนะ ใครที่อาจจะมีเรื่องของการแข่งขันต่างๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้นะ แข่งขันการสร้างผลงานอย่างเช่นถ้าเป็นพนักงานขายก็ต้องทำยอดให้ได้ตามเป้านะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตามที่หวังนะคะ หรืออาจจะเป็น เรื่องของการที่คุณกำลังถูกประเมินผลงานอยู่ก็ได้นะ ประเมินผลงานเพื่อทำงานต่อเซ็นสัญญาต่อไหมนะคะ ก็อาจจะดูคุณอยู่ ก็มีเรื่องของการได้ทำงานต่อได้รับการพิจารณานะคะ ก็เป็นไปในทางที่คุณคาดหวังไว้นะ ก็ดวงการงานค่อนข้างดีมากๆหรือเป็นช่วงที่คุณจะมีความกล้าหาญมีความเข้มแข็งมากขึ้นก็ได้นะคะ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอมาโดยตลอด มันก็หล่อหลอมทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นเก่งขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณเก่งขึ้นน่ะ คุณอาจจะเคยทำผิดพลาด เคยล้มเหลวมาก่อนก็ได้ การที่คุณนำความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียน แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไข ก็จะทำให้คุณเก่งนะคะ ในหน้าที่ความรับผิดชอบนั้นๆด้วยนะ ทุกๆเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เรื่องดีไม่ดี มันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้น แล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่ง อยู่เหนือศัตรู แข่งขันอะไรนะคะ ชนะหมดเลย แต่เราก็ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจใจสู้ด้วยนะ เมื่อใจได้นะคะนะ ร่างกายพร้อมนะ ความสำเร็จชัยชนะก็จะเป็นของคุณด้วย แล้วก็ในบางครั้งเราก็อย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะ อะไรที่มันไม่จำเป็นทั้งหลาย อาจจะเป็นคนที่คิดลบนะ คนที่คิดไม่ดีกับเรา คำพูดแย่ๆต่างๆ เราอย่าเก็บเอามาคิดนะ ให้มันรกสมองนะคะ อย่าไปเสียพลังงานชีวิตกับสิ่งที่มันไม่จำเป็น เราเอาเวลาไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปพัฒนาตัวเองดีกว่า มันจะเป็นการได้สร้างโอกาสที่ดีให้กับตัวเรานะ อย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่มันไร้ค่านะคะนะ จงมุ่งมั่นตั้งใจทำเป้าหมายให้สำเร็จจะดีกว่า หรือไม่เอาเวลาไป ท่องเที่ยวบ้างก็ได้นะคะ ไปหาความสุขไปเติมพลังใจสร้างพลังบวกนะ จะได้แบบผ่อนคลายไม่เครียดกับการทำงานมากเกิน บางทีการเดินทางการไปท่องเที่ยว แนวธรรมชาติทะเลภูเขา มันก็ช่วยเยียวยาจิตใจ อาจจะทำให้คุณได้รับพลังใจดีๆ มี passion อะไรใหม่ๆ มาในเรื่องของ การทำงานให้ดีมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือใครที่อาจจะทำงานด้านสายการท่องเที่ยวนะอาจจะเป็นอินฟูนะคะที่ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยดีมากๆ เหมือนคุณได้ทำ ในสิ่งที่คุณรักเนี่ยเป็นรายได้เป็นงานนะที่คุณมีความสุขมากๆนะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่จะมีอิสระในการใช้ชีวิต หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกไป แล้วก็เป็นการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะคะ รวมถึงเราอาจจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนก็ได้นะคนที่เราคิดว่าดีกับเราจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดไว้ หรือคนที่เราเคยมองข้าม เคยมองไม่ดีนะคนคนนั้นอาจจะมีความจริงใจมากกว่าก็ได้นะมันเหมือนแบบกลับไปกลับมานะคะ ดังนั้นก็อย่าไปไว้ใจใครง่ายเกินไป ถูกใจใครเราก็เผื่อใจเอาไว้บ้างนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ โดยเฉพาะใจคนนี่แหละนะคะแล้วยิ่งถ้ามีเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนคนได้นะดังนั้นเราก็ต้องมีสติกับการใช้ชีวิตให้มากๆนะคะ หรือใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ของการตัดสินใจ การต้องเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะอย่ารีบร้อน อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ เพราะว่าอาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้นะหรือบางคนอาจจะแบบประชดประชันนะคะ อันนี้ไม่ดีแน่ อาจจะตัดสินใจผิดพลาด แล้วก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้ ก็ตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะมีสติให้มากแล้วก็บางทีการตัดสินใจของเราก็อาจจะไม่ได้ถูกใจกับทุกคน ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องก็จงเลือกตัดสินใจในสิ่งนั้น เชื่อเลยว่ามันก็จะเป็นผลดีกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดนะคะ ดูแล้วคุณมีความสุขกับชีวิตโสดของคุณนะอยากไปไหนก็ไปนะคะ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนะเรื่องของความรักมันก็อาจจะมีคนคุยบ้างแหละนะคะ เพื่อนคุยเพื่อนที่ปรึกษา แต่คุณก็ไม่ได้คิดจริงจังกับใครนะขอใช้ชีวิตโสดให้คุ้มค่าก่อน แต่เป็นโสดก็มีความสุขดีนะคะ โสดแล้วดี โสดแล้วเฮงนะโสดแล้วรวยด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบเบื่อเบื่อกันบ้าง หรือไม่บางคู่อาจจะห่างเหินกันไป แต่ก็ให้ห่างเหินกันแต่กายก็พอใจอย่าห่างนะคะมิฉะนั้นมันก็อาจจะถอยห่างกันไปเรื่อยๆนะก็ต้องพยายามใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากๆคือสำคัญเลยว่าถ้าคุณสองคนเนี่ยยังรักกันยังอยากที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปก็ต้องเร่งนะกระชับความรักความสัมพันธ์กันหน่อยนะคะอาจจะแบบว่านัดเจอกันหน่อยนะคะเจอหน้ากันทำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะมันก็เป็นการได้สร้างโมเมนต์ที่ดีแล้วก็เป็นการกระชับความรักความสัมพันธ์ด้วยนะก็ขอให้เติมเต็มความรักเติมเต็มความห่วงใยซึ่งกันและกันให้มากๆนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังตลอดไปมีความสุขมากๆขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ